สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เราอยู่เกม Stumble Guys กับผมไว้ครับ
ปีค่ะ
ช่วงนี้มันแบบหาเกมใหม่ๆเล่นนะครับก็มาเจอเกมนี้ลองดูตัวภาพ trailer แล้วก็น่าเล่นดีนะ
ใช่เหรอ
แต่ยังไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะมา อันดับแรกเราต้องสร้างปาร์ตี้กันก่อนนะครับแล้วก็เชิญชวนชากุการบีเข้ามาเล่นครับผม เอาละฮะ Stumble Guys พร้อมครับผม ทำสาวให้ด้วย มันนานจัง เอาเหนื่อย
เอาพี่
เอาละ การแข่งขันระหว่างนายเป็ดนายไก่และนายไว้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ เขาไม่ได้แข่งกับคนอื่นเขามาแข่งกันแค่สองคนเท่านั้นอ่าฮะ
ฮ่าฮ่า ฉันจะเป็นไก่ที่ชนะ อ่าฮ่า ยูฮู
ไปต่อเนื่องครับผมไปต่อเนื่องเอ้ยผมติดอะไรตอนนี้นายไว้นำไปเป็นที่หนึ่งแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้โห จริงปะเนี่ย
ใช่แล้วครับตอนนี้นายไว้นำโด่งไปเลยฮะไม่มีใครตามเขาได้ครับผมจังหวะนี้นายไว้กำลังจะเข้าเส้นชัยไปแล้วสามสองวิ
เออ โอ้โห
ตอนนี้นายไก่เออ นายไก่กำลังพยายามอย่างสุดความสามารถไปฟังเสียงเขากันครับ
ฉันเป็นไก่ทำไมฉันต้องทำอะไรขนาดนี้ด้วยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแย่แล้ว
นายไก่จะทำได้ไหมต้องเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สิบหกให้ได้ไม่งั้นเขาจะไม่ได้เข้ารอบต่อไป
เฮ้ยฉันจะสู้เพื่อแม่สู้เพื่อแม
และเขาก็ทำได้
่
ปีด
เย้
เฮ้ยเกมแนวนี้มันก็คลายเครียดดีนะ
คิดกว่าเดิมเขาว่า
<laughs> ทำไมอะแพ้เขาอ่ะเอาละฮะขนาดนี้เรามาดูท่านผู้แข่งขันคนอื่นนะครับก็แต่ละคนก็โดนโดนสิ่งกีดขวางต่างๆทุบทิ้งไปนะครับเหลืออีกแค่ห้าคนเท่านั้นใครจะเป็นคนที่เข้าเส้นชัยและผ่านไปในรอบถัดไปตอนนี้มีนายหัวก้อนขี้วิ่งไปแล้วครับและเขาเข้าเส้นชัยไปในที่สามครับโอ้โหเจ้าวาเดหมดเวลาครับผม
เอ้าโดดทำไมอะ ฮะ อาจารย์
ตอนนี้เหลือพวกเราชีวิตทั้งหมดสิบสามคนยินดีด้วยนะครับ
ระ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 
โอ้เข้าสู่ด่านสวนน้ำมหาสนุกนายไว้กับนายไก่ใครจะเป็นฝ่ายชนะมารุ้นกันครับแหม
ว้า ว
อันนี้มันไปไงเนี่ยเขาต้องต้องแบบ วู้แอะเอื้อ อู้
ขอโทษนะฉันไปก่อนละ
เอ้าลงน้ำแล้วมันตายเลย
วู้ฮู
เธอ้ไปแล้วเหรอ
ได้เล่นน้ำได้เล่นน้ำ
เฮ้ อรอด้วยวู้ฮู้ยิปปี้
เย้
ยี่ฮี
ยูฮ
เฮ้ยมีคนกระโดดไปไหนไม่รู้เมื่อกี้มีคนใช้วิธีกระโดดแบบ
ู เฮ้ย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 
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
อันดับหนึ่งเว้ยเฮ้ยอันดับหนึ่งเออเฮ้อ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 
จริงเหรอ วู้ฮู
ว้าตกห้ลุม
เฮ้ยมีหลุมน้ำด้วยฮะและในไว้ผ่านไปได้ครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยจังหวะนี้อ๋อ
เอ้ย เอ้
วู้ฮู้ โอ
ยยอมไม่ได้
้ ยมีคนใช้ทางทางรัดครับผมโอ้โหในไว้ครับไปแล้วครับเข้าไปแล้วนะวู้ฮู้ วู้ฮู้
ว้า ย
และเข้าเส้นชัยวู้เป็นที่สองแล้วมาดูในไก่นะครับ
เออ แม่จ๋าหนึ่งแสนบาทจะเป็นของหนู
เอ๊ได้ไก่ได้ผ่านไปในรอบถัดไปนะครับมาดูคนอื่นกันดีกว่าครับผม โอ้ อือหมดเวลาเพราะว่าคนเข้าเส้นชัยครบแล้ว เฮ้ยหนุกอะ
เอ้ยหนุกหนุก
เฮ้ยทำไมแกต้องมายืนข้างฉันด้วยฮะฉันไม่ชอบเลยนะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
I don't like ด่านต่อไปบอมบอมเมน
จดสลัด
ต้องทำไงฮะเนี่ย ห้ามตกห้ามตก แล้วจะรู้ได้ไงว่าตกไม่ตกอ่ะ
แย่แล้วแย่แล้วทำไงอ่ะ
อ๋อต้องห้าม
แล้วจะเอาชีวิตรอดได้ยังไงอ่ะ
เธอมันมีมันมีมันมีเหยื่อโจรสลัดยิงเราอยู่เราต้องหลบให้ได้
มีเหยื่อมีเหยื่อแย่แล้วเดี๋ยวโดนเหยื่อเดี๋ยวโดนเหยื่อ
ใช่มันมีเหยื่ออยู่มันมีเหยื่อ ระวังโดนเหยื่อด้วย
ได้เลย
หลบเรือหลบเรือ เธอไปไหนแล้ว
ฮู้ฮู้ ไม่บอก
อ้าวไก่อ๋อเห็นไก่แล้ว
บอกเธอก็รู้สิ เออ
ได้ไก่ได้ไก่ได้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 
จะเอกวะ
ว้าย้
โอ
เห็นกับตาเลยครับเมื่อกี้เขาตกตายใช่แพ้เลย
จบเลยเหรอ
นี่คือรอบสุดท้ายแล้วปะ ว้า เหมือนจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะใครที่รอบเป็นที่หนึ่งคือผู้ชนะครับผม
เธอไปยืนตรงนั้นชิวๆเลย
นายไก่นั้นได้ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อย และคนที่ชนะนั้นอาจจะเป็นนายไว้ก็ได้นะครับ แล้ว ยังไงดี นายไก่ต้องเสียชาติเกิดแน่ๆเกิดเป็นไก่แต่ก็ยังแพ้นะครับ โอ้
แล้วมันผิดอะไร
<laughs> โอ้ my god โอ้ยตกไปอีกหนึ่งแล้วฮะเหลือนายฉลามกับนายไว้ครับใครจะเป็นฝ่ายชนะ มารุ่นกัน
ว้าว
โอ้ยระเบิดอุ้ยแย่แล้ว ต้องไปฝั่งดูแล้วฮึบฮึบ
เฮ้ย
ฮึบแล้วยังรอดอยู่
โดนได้สองตอง
เอ๊ะอ้า
เฮ้ยว้า
ว้าย โอ้โหฉลามมันยืนชิวแล้วก่อนฮ่าฉันฉลาดเป็นไงล่ะฉันอยู่ตรงนี้ชิวชิวฮ่า
<laughs>
ฮะ
เฮ้ย
แปลกๆรู้สึกโอ้ยระเบิดโอ้ยระเบิด โอ้โหฉลามมาชิวเว้ยดูดิฉันยืนเฉยๆนะเพื่อนไม่เห็นโดนระเบิดเลยเห็นเปล่าฉลามมันชิวมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ดูดิ วัดใจกันแม่เพื่อนว่าใครจะอยู่ใครจะไปยืนนิ่งๆ
โอ้โห
เอ้า
อ้าวไปแล้ว
ผ่านเฉย
เฮ้ย
อ้าว ฉลามตายเหรอ ดึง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 เอ๊ะเฮ้ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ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 
ชนะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ถ้าดุกอะ นี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับนายไก่ วันนี้คุณคิดยังไงกับการแข่งขันในครั้งนี้บ้างครับ
เออเขาบอกว่ามาเสียชาติเกิดที่ฉันไม่ยอมนะคะ
ไม่ยอมเสียเหรอครับ
ยอม เอ้ย อะไรอ่ะ ไม่ยอมเสียเมล็ดข้าวให้มันหรอก
อ๋อ โอเคครับงั้นคุณคิดว่าคุณจะชนะใช่ไหมครับ
โอ้ยชนะแน่นอนครับ
ฉันเปลี่ยนละ ฉันไม่ใช่ Stumble Guys อ่อนๆเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะ เปลี่ยนไปเล่นตะลึงกับทองดีกว่า เชิญ
ตรึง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 ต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 ึง
เชิญมาละ เอาละโหมดต่อไปตะลึงกับทอง ขณะนี้เรากำลังเลือกด่านนะครับ แล้วว่าเราจะได้เป็นด่านไหนมารุ่นกันตริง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 
โอ้ยตาลายตาลาย
ติง
เฮ้ย
โอ้ Behold the gold หยิบทองให้ได้มากที่สุด
โอ้
แล้วนายจะเป็นผู้ชนะ ไก่ แกเป็นศัตรูตัวฉกาจกับฉัน
อ๋อ
ขอต่อยได้ไหม
อ๋อฮ่าฮ่า
เฮ้ย มีให้เลือกขวานด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ
ยังไงต่อ
โอ้ยทำไมตัวมันสไลด์อย่างนี้
คืออะไรอ่ะเลือก skill เหรอ
อุ้ย ใช้ skill ได้ใช่แล้ว เขาได้ skill โล่มาเว้ย
โอ้ยใครมันทุบเขา
ไก่ไก่อยู่ไหน ไก่ แกช้าแล้วนะ
อะไร
ฉันใส่ชุดดับเพลิง แกกับฉันเป็นคู่แข่งตลอดกาล
โอ้ย
เออโอ้ยมันต่อยเขา
ฉันจำไม่ได้ว่าแกเป็นใคร
เราเป็นคู่แข่งกันตลอดกาล
แล้วทองอยู่ไหนอ่ะ
เออ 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 อ่า ฉันมีโล่ ชิวๆ เฮ้ย นี่อะไรฮะ ได้ skill ใหม่ด้วย เออ คืออะไรอ่ะ โอ้ย ติด ติดอะไรไม่รู้
ไม่รู้ไปก่อนละ
เฮ้ย บิงได้ บิงได้ เฮ้ย ไก่ ไอ้ไก่
เฮ้ย
เออ
ใคร
ฉันไม่ยอมแกหรอก
เฮ้อ
เออ
ฮ่าฮ่า
เออ
ฮ่าฮ่า
เอาสวัสดีพวก
อ้าวสวัสดีพวก
ไก่รอด้วยไก่
ฉันไปก่อนนะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยอีกนิดเดียว
เอ้ยเออ ไก่รอด้วย
โอ้โห เฮ้ยทำไมวะเนี่ย
ตกคู่เลยไอ้ไก่
เอ้ย
หวายืนรอเลยยืนดูเลยดีกว่าเอ๊จะมาไม่ได้เมื่อไหร่จะมาถึงได้เอ้ยเอ้ยเฮ้ยไปต่อไปต่อ ไปก่อนนะ
เออ
เออ มันไม่ข้ามอ่ะ
ต้องใช้ skill ปะ
ลองแล้ว สงสัยต้องโดดเองมั้งฮึบฮึบฟู่
โอ้
เออ
ย
เราเจอต่อย
หัวร้อน
เธออยู่ไหน
ที่เดิม
เร็วเออ
หัวร้อนนะ เธอไปแล้วเหรอ
วู้ฮู้ ยังอยู่ เย้ เขาขึ้นมาข้างบนเนี้ย
โอ้ ยเธอมามาเล่นเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่าหัวร้อนดิ มายัง
โอ้ มันไม่ทัน
ค่อยๆดิ ใจเย็นดิไก่ ไก่แล้วใจเย็นรอให้มันม้วนก่อนแล้วนายค่อยไปรอให้มันม้วนไปที่อื่น
เอ้ ย
<laughs> รอให้มันม้วนไปที่อื่นก่อน เออรอให้มันม้วนไปรอ
เอ้ย
<laughs> ไม่รอให้มันม้วนมาใกล้ก่อนแล้วเธอค่อยข้ามอ่ะเข้าใจปะ
ไม่รอ
เนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ยตั้งหลักก่อนดิ เราจะได้เข้าเส้นชัยกันไปเนี่ย
ฮ่า
เนี่ย
ฮ่า
ไป แล้วก็รีบเอ้าไม่โดนสองต่อ
ฮ่า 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 ฮ่า
เร็วเร็วเออ
ฮ่า
เอ
ฮ่า
อเอ้สวัสดีพวกจะรออยู่แล้วเนี่ยหักดิหักดิหักดิเออเออแหวะ
เฮ้ย ขอบใจนะ ที่ยังรอกัน
เฮ้ยมีว้าวเหรอแวว ไปทางไหนอ่ะ
เยอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะต้องไปทางไหนทางนี้เหรอทางนี้ทางนี้ไก่อ้าว
เออ ทางไหนอ่ะ
ไก่อยู่ไหนอ่ะเร็วไปเร็วว้า ว้า ไปเร็ว
ใช่เหรอใช่เหรอ
ฮึบเอือต้องขึ้นต้องขึ้น
มั่ว
ใช่ใช่เขานี่ไงต้องขึ้นจริงด้วย
ใช่เหรอ ขึ้นไม่ขึ้นอ่ะ
นี่ไงเขาได้ skill ใหม่แล้วเธอ อ้าวแพ้เลย จบเลย โดนคัดออก
โอ้ my god
เออ โดนคัดออกเป็นที่เรียบร้อย อีกรอบอีกรอบการแข่งขันครั้งนี้เอาอีกรอบ เฮ้ย
มาแล้ว
Stumble Cove map ไม้สุดหรรษา มา โหน่าจะยากนะเนี่ยหนันเนี้ยู
ยูฮ ไม่เท่าไหร
เฮ้ย ไม่เท่าไร ไม่เท่าไรก็ไม่เท่าไร
ระดับไก่แล้ว
ไม่เท่าไร
มีเงินมาเท่าไรเฮีย
วู้ โอ้ติดเอ้ยติด
อู้หู
วู้ฮู้
ปัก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 
ชิลครับชิลชิลยังไปได้อยู่ครับชิลชิลครับ ขอที่หนึ่งไปได้ไหมรอบเนี้ยเอ้ยตกโอ้โห วู้ ยังที่หนึ่งอยู่ครับท่านผู้ชมครับยังที่หนึ่งอยู่ครับผม
ปักปักปัก
วู้ฮู้ อุ๊ยเหมือนจะเข้าเส้นชัยแล้วหรือเปล่า และในไว้ยืนรอไปเลยครับจังหวะนี้ ในไก่เมื่อไหร่จะมาไม่รู้ครับแต่ยืนรอไปก่อนฮิชิว
ปักปักปัก ปักปัก
เธออยู่ไหนอะ ทำไมเขาไม่เห็นวี่แววของไก่เลยเข้าเส้นชัยเลยแล้วกัน
อยู่นี่ เธอดูสเปกเตอร์ดิ อ้า
<laughs>
ปักปัก ปักปัก
ทำไมเธอไม่โดดไปตรงนู้นเลยอ่ะ
ตรงไหน
โดดไปตรงกลางเลยเนี่ยปึ๊บแล้วก็โดดตรงกลางโดดสองทีอ่ะ
อ๋อเหรอ
ปึ๊บปึ๊บเอ้าเออเร็วเธอเร็ว
เออเออเออฉันต้องนำไอ้หมอนี่ให้ได้อะ
เออ เราติดอันดับสิบหกนะครับเราจะได้แข่งในรอบถัดไป หมดเวลาครับผมผู้เข้าแข่งขันนั้นผ่านไปได้แค่สิบเอ็ดคนเพียงเท่านั้นเอง
หนูทำได้ค่ะหนูทำได้
เนี่ยเธอมีตัวน้ำด้วยดูดิ ด่านต่อไปกัน
ไปจิตก็ตายแล้ว
หืม เฮ้ย Humble Stumble ด่านใหม่ครับไม่เคยเล่นแล้วนี่โอ้ชิวๆแล้วมั่งเธอถ้าเธอแพ้นี่
วู้ฮู
หม้ดคำสิพูดเลยเด้อ
เด้ออย่ามาคมกันเด้อ
ว้า <laughs> ไม่นะ ไม่นะ
ไปตอนนี้บีอันดับหนึ่งนะคะ
เฮ้ยไม่ได้
อ้าว
อ้าวสวัสดี ไปก่อนนะเออเออ
ไปเลย ไปไหนอ่ะ
โอ้เริ่มใหม่เลยเหรอโหดร้ายมาก
ว้าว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  และผู้ที่ได้ชัยชนะอันดับหนึ่งได้แก่
เฮ้ย ไก่
จากุกันบ
เฮ้ยจริงเหรีอ
อู้อู้อู้
มานะ เอ้ย เขาแพ้แน่เลย ผมไม่ยอม
อ่ะหนู ครั้งแรกเลยค่ะที่หนูได้อันดับหนึ่งค่ะ
เราต้องผ่านไปให้ได้ เออ
หนูก็จะรอดูนะคะว่าเขาจะผ่านหรือเปล่า
เออให้ดูโอ้ มาแล้ว อืม ฮึฉันไม่ยอมให้นายเข้าได้ชัยคนเดียวหรอกนะ เรายังต้องแข่งกันอีกหลายเกม เฮ้ยผู้รอดชีวิตแค่สี่ค่นเท่านั้นเอง
ใช
ขณะนี้เหลือผู้รอดชีวิตแค่สี่คนนะครับและใครจะเป็นที่หนึ่งของซีซั่นนี้เมื่อรอดูกันครับท่านผู้ชม
ฮ่า
เออไม่ทราบว่าคุณไก่นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
อ่า ชัยชนะในครั้งนี้ต้องเป็นของหนูแน่นอนค่ะหนูมั่นใจ
ด้านต่อไปฮันนี่ตอบกับผมเอาละครับไม่สนใจครับเขาพูดอะไรไม่สนใจ อันนี้น่าจะหมายถึงว่าเราต้องอยู่ให้สูงที่สุดไปเรื่อยๆป่ะ
เออ เออ ใช่ค่ะ
เฮ้ย นายไก่ลงไปแล้วเหรออันนี้อยู่ที่หนึ่งข้างบนอยู่เลยนะ
ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะก็เลยตกแล้วอ่ะ
ยืนให้ได้ยืนให้ได้
แย่แล้ว
เอาละยังอยู่ชั้นหนึ่งอยู่นะฮะท่านผู้ชมฮะ ผมยังอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ เย้ยโอ้ my god
อ้า
เย้ยอ้าไม่นะไม่นะ เฮ้ยทำใจไว้ทำใจดีไว้
อ้าตกอีกแล้วอินโตชั้นสุดท้ายแล้วไม่นะ
ใช่ใช่เหรอ ชิวๆไปเลยกันนะอาชีพกระโดดค่อยๆกระโดด เก็บเรียบๆเก็บค่อยๆ ฮึบ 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 เฮ้ยชิวอยู่ฮึบ
อ๋อ เล่นอย่างนี้นี่เองค่อยๆเก็บ
ว้ายช็อตสุดท้ายเลยเหรอ
ฮ่า
แย่แล้ว
ฮ่า ฮ่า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 
แย่แล้ว
มีเพื่อนแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยวันนี้ไก่
วันนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับฉัน
ไก่สมชื่อเลยนะ
นายนั่นเหรอ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เฮ้ย
สวัสดีจ้า
เรามาแข่งกัน
สวัสดีก็มาดิครับ
ฉันจะเก็บให้เรียบ
เฮ้ย
ว้า
วายวู้ฮู้
ว โอ้
และผู้ชนะคือ อีเลฟเว่น ดับเบิลยู แซด นี่ ขอบคุณสำหรับชัยชนะนะในไก่
เอาไปเลย ฉันขอเม็ดข้าวก็แล้วกัน
<laughs> เฮ้ยโอ้โหภารกิจเขาผ่านเยอะมากรับ quest เหรอโอ้โห ลองเปิดในนี้เล่นนี้หายากก่อยากจริงป่ะ โกหกป่ะ โอ้ ได้ skin สีม่วงเลยอ่ะเธอ
ทำยังไงอ่ะ
เขาเพชรมาสุ่มกาชา สีม่วงโอกาสออก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็ได้มาด้วย ตอนนี้เขาเป็นจิ้งจอกไปแล้ว
กระจอก
อ่า <laughs> อีกสักรอบไหมล่ะเพื่อนอย่างเงี้ยเออ
<laughs>
โอเคครับผมสนุกมากครับกับ Stumble Guys นะฮะถ้าทุกคนอยากให้พวกเราเล่นอีกก็ลองคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปเยอะๆกันเลยนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับผมบ๊ายบาย
บายบาย ลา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 
สวัสดีครับผมชื่อจิ้งจอกส้มครับผม skin ผมเป็น skin สีม่วง
กระจอกครับกระจอกครับ
เฮ้ยไอ้ไก่เดี๋ยวกินเท่าไหร่เนี่ยฉันหมาป่านะเว้ยฉันจิ้งจอกนะเว้ย
กระจอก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 
กัดมันเลยไปกัดหมาไปกัดไก่ไปกัดไก่
กระจอกกระจอกกระจอก